เอ็ดคิดว่าการ ได้เข้าไปร่วมโครงการ Work and Travel อ่ะมันต่อยอดกับอนาคตในการมาอยู่ต่างประเทศเอ็ดได้เยอะมากเลย บางคนเขาให้ทำนะ3 job แม่งทำ7วันทำเสร็จเก็บเงิน 200,000 300,000กลับบ้าน แล้วมึงได้อะไรอ่ะ เงินแบบ2-3แสนไม่ได้เยอะนะจ๊ะ แบบแป๊บเดียวมันก็แบบไปอ่ะ เออ แต่ว่าประสบการณ์อ่ะมันจะอยู่ในเนี้ย forever ตลอดไปแล้ว you จะไม่มีวันลืม จริงนิวยอร์กก็ไปเอ็ดไปแชร์ห้องอยู่เป็น10คนเลย แล้วเป็นเด็กผู้ชายไอริชอ่ะหล่อมากเอ็ดอยากจะกิฟินมาก เพราะว่าแบบ มีผู้ชาย10กว่าคนแล้วนอนถอดเสื้อแก้ผ้าหมดเลย เราก็แบบอุ๊ยอีดอก สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแตด ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ไม่ใช่งานผิวนะคะ คือ เพิ่งทอดหมูเสร็จหน้าก็เลยมันเชียว <laughs> นี่ก็มาบ้านแม่สามีอีกแล้วนะครับ ก็จะเวลามาก็จะทำ vlog ถ่าย vlog ทำอาหารให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าจะไม่เบื่อกันเนาะ คลิปแรกๆเงี้ยมีคนดูเยอะมาก แต่คลิปหลังๆอ่ะมันเป็น feel คลิป feel good นะเอ็ดจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆ จะได้แบบคนดูจะได้มีความ relax มีความแบบสบายๆเนาะหลังๆคนไม่ค่อยดูเลยอ่ะทำคลิปอะไรเงี้ยก็ ถ้าแรงสนับสนุนมันน้อยลงก็ <laughs> ไม่รู้จะทำทำไมเนาะแต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกัน เราก็ทำในคอนเทนต์ที่เราอยากทำแหละ Wollen Sie was? Ich arbeite kurz und dann ich bin gleich fertig ja คลิปที่แล้วนะครับที่ทำ Q&A ไปแล้วมันมีเรื่องที่เอ็ด mention ถึงเกี่ยวกับเรื่อง Work and Travel ที่ USA นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนมากเลยแบบอยากฟังประสบการณ์พี่เอ็ดเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่เอ็ดผ่านมา นาน อุ๊ย ไม่กล้าบอกอีดอก กี่ปีแล้ววะเรารู้อายุก็นั่นแหละ นานมากหลายปีมาก น่าจะเป็น Work and Travel รุ่นแรกๆ เอ็ดมั่นใจว่ามันมีก่อนรุ่นเอ็ดแหละ แต่ว่าบริษัทที่เอ็ดไปจอยอ่ะก็คือตอนนั้นไปของบริษัท American Learning นะครับ ยังอยู่ที่แถวอารีนะ ถ้าใคร สนใจเราเอ็ดจะลิงก์ เว็บไซต์ของบริษัทให้ ซึ่งพี่ที่บริษัทน่ารักเขาทำด้วยใจมากเนี่ย มันมีช่วง pandemic เรื่องโควิดอะไรมา เอ็ดคิดว่าเขาน่าจะกระทบเยอะเลยอะแต่ว่าคือบริษัทคุณภาพมันดีจริงๆ ตั้งแต่สมัยนู้นเอ็ดไปอะเขาเปิดมาน่าจะ 20 ปีแล้วนะเอ็ดว่า ก็ถ้าไม่คุณภาพดีจริงเขาคงไม่อยู่ต่อ อันนี้เขาไม่ได้จ้างเอ็ดนะครับ คือเอ็ดได้ไป Work and Travel กับเขา2ครั้ง และเอ็ดรู้สึกประทับใจมาก คือเขา ไม่ใช่แค่เป็นเอเจนซี่อ่ะ คือเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน คือพี่เอกเจ้าของบริษัทนะครับ แล้วก็พี่ออมที่ทำอยู่เนี่ย คือสนิทกันมาก ใครไป mention ถึงพี่เอ็ดดี้ได้เลยนะ ไม่ได้มีส่วนลดไม่มีอะไรนะ แต่ว่าพี่เขาน่ารักเขาดูแลน้องทุกคนดี ซึ่ง ตอนเอ็ดกลับมาเนี้ยเรียนปี4เนี้ยก็ไปช่วยเขาทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่าคอนเซปต์ของบริษัทอะมันตรงกับจริตเรามากก็คือแบบเราก็ไม่ได้ต้องแบบอยากได้รับน้องจำนวนแบบอีดอกมาพันคนก็รับไม่ใช่คือเรารับในจำนวนที่เราดูแลไหวแล้วก็แบบ คือแบบสไตล์เนี้ย นะอันเนี้ยเอ็ดการันตีพอเอ็ดไปเสียเงินเองจ่ายเองถ้าเราตอบแทนบุญคุณเขาได้เราก็พูดถึงเขาหน่อยเนาะเพราะว่าเอ็ดคิดว่าการ ได้เข้าไปร่วมโครงการ Work and Travel อ่ะมันต่อยอดกับอนาคตในการมาอยู่ต่างประเทศเอ็ดได้เยอะมากเลยแต่ก่อนคุณดูหนังคุณไก่วรายุทธเนาะเราก็จะเห็นว่าโอ้ยซานฟรานมันสวยเนาะ LA มันอย่างงู้นอย่างนี้ประเทศนู้นมันอย่างงู้นแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้สวยเหมือนในนั้นเว้ยคือครั้งแรกที่เอ็ดไปอ่ะเล่าก่อนก็คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นตอน ช่วง ปี2มีเพื่อนที่โรงเรียนมัธยมแหละเรียนมหาลัยเดียวกันเรียนเกษตรนางเรียนสัตวแพทย์เอ็ดเรียนสังคมศาสตร์เนาะนางก็แบบเอ็ดเนี่ยฉันอยากไปอเมริกาเธอแบบมันมีโครงการนี้นะเพราะว่าตอนนั้นเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยเราก็ไม่รู้ว่าจะโดนหลอกหรือไม่โดนหลอกอะไรอย่างนี้นะแต่เพื่อนเอ็ดคนเนี้ยมันเป็นแบบเก่งไงสอบเข้าสัตวแพทย์ได้อะก็คือเราก็แบบตอนนั้นเราก็คือเป็นกระเทยโง่คือไม่รู้อะไรเลยก็เลยตามเขาก็คือไปสอบที่บริษัท American Learning เพราะว่าแต่ก่อนอะ headquarter ของ American Learning อะมันอยู่ตรง ข้ามมอเกษตรเลยอะไรเงี้ยออฟฟิศเขาอะไรเงี้ยเราก็เดินหลังเลิกเรียนเดินไปสอบก็ไปสอบสัมภาษณ์เจอพี่ออมพี่เตี้ยอะไรเงี้ยก็แบบคือน่ารักมากคุยกันแล้วแบบถูกจริตอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็ไม่ได้ pressure ในเรื่องของแบบคือเข้าไปปรึกษาได้เลยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไม่ต้องอะไรไม่รู้ว่าระบบตอนนี้เป็นไงแต่ณตอนนั้นนะก็คือเข้าไปปรึกษาไปคุยไปถามพี่อะไรก็ได้พี่เขาคือไม่ได้แบบ pressure เรื่องเวลาเรื่อง ยอดขายหรือยอดว่าเราจะต้อง attain เพราะว่าเขาแบบอย่างที่บอกนะเขาเน้นเรื่องแบบ คือสมัยก่อนมันเป็นอะไรที่ใหม่อยู่อ่ะเขาก็เหมือนเป็นแบบแนะนำการไปต่างประเทศมันจะมีหลายโครงการมากเลยสมัยนี้เอ็ดว่ามันน่าจะเยอะกว่าสมัยเอ็ดอีกอ่ะเพราะสมัยเอ็ดมันจะมี Work and Travel Au Pair มีไปเรียนภาษาแค่เนี้ยหลักๆแต่เดี๋ยวนี้เอ็ดว่าแม่งไป ขายแตดขายจิ๋มอะไรมีหมดอ่ะอันนี้พูดเล่นไม่น่าจะมี <laughs> เพราะว่าเขาเน้นการศึกษาเนาะก็จะอาจจะเพิ่ม destination เพิ่มสนใจไปถามเลยอย่างที่บอกนะเอ็ดไม่มีอะไรส่วนได้ส่วนเสียกับเขาแต่แค่แบบ ระลึกถึงพระคุณ ของพี่ๆเขาจริงๆก็เลยเอามาพูดให้ไปสอบพอคุยกันถูกจริตก็แบบเอาจะไปอธิบายกับพ่อแม่ยังไงแต่เอสเป็นคนที่ เหมือนเอสเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเหมือนถึงว่าเวลามีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ย ประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนตอนเรียนมัธยมไม่เคยให้พ่อให้แม่ไปประชุมผู้ปกครองเลยเพราะรู้สึกว่ามันเสียเวลาไปเขาก็ไปนั่งฟังเรื่องไร้สาระและเอรู้สึกว่าคือพ่อกับแม่เออะเขาเป็นคนที่แบบ เหมือน ไม่ได้เรียนเยอะทั้งคู่แล้วเป็นคนทำมาหากินที่แบบว่าการลามาโรงเรียนเพื่อมาฟังประชุม1วันเนี่ยมันเป็นการเสียรายได้และเสียเวลาชีวิตเขามากนะเอ็ดคิดว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างทำกิจกรรมที่โรงเรียนและเป็นเด็กที่อาจารย์ค่อนข้างแบบ โอเคกับเราอะเพราะเราทำงานให้เขาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเวลาแม่พ่อแม่ไม่มาคือไม่เคยเป็นปัญหาเพราะเอ็ด manage ตัวเองได้หมดตั้งแต่สมัยนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกไปนะว่าพ่อแม่ก็มาจากชนชั้นกลางไม่ได้เรียนสูงเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะซึ่งเอ็ดก็โอเคไปขอแม่บอกแม่แบบไปอเมริกาซึ่งเรื่องการไปฮ่องกงอะ ณ moment นั้นนะมันไกลมากสำหรับครอบครัวเราอะคือไม่ได้เป็นไม่ได้มีตังค์แบบมีพอมีพอกินอะแค่นั้นเองมันก็มาโปรโมทนะว่าเอ้ยมันมีรุ่นพี่ไปก่อนแล้วนะเขาไปนะมันจะเสียประมาณแสนกว่าแต่อยู่กลับมานะอยู่ทำงานอยู่คำนวณอยู่จะได้ประมาณ200,000นะเว้ยมึงน่าสนใจหรือเปล่าเราก็แบบเฮ้ยกำไรแสนนึงอะคือสมัยตอนนั้นคือเด็กก็แบบเงินแสนน่ะเพราะว่าเงินหมื่นเรายังไม่เคยจับเลยเข้าใจป่ะเราก็แบบเอ้ยก็แค่3เดือนเองแล้วไปแล้วเราอะคันแบบอยากไปอเมริกาด้วยไงคือแบบเฮ้ยอเมริกาอเมริกาเหรอบ้านญาติของเอ็ดอะค่อนข้างจะมีเงินคือได้ไปเที่ยวฮ่องกงได้ไปเที่ยวจีนได้ไปเที่ยวอเมริกานี่คือเป็นเรื่องปกติของบ้านเขาแต่บ้านเอ็ดอะไม่มีปัญญาคือพ่อแม่ไม่ได้แบบไม่ได้มีเงินไปจ่ายตรงนั้นอะเอ็ดก็แบบพอเห็นเขาไปเที่ยวแล้วเขามาเล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยอยากไปว่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคโอเคก็เลยมาคุยกับแม่ดูแล้วคือตอนนั้นคุยกับแม่แม่ก็บอกเอ้าแล้วไปยังไงถ้าเกิดอะไรขึ้นมาใครจะช่วยลูกแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอ่ะแม่ไม่มีปัญญาตามนะเพราะว่าแม่ไม่ได้เรียนสูงแม่ไม่พูดภาษาอังกฤษแม่ไม่รู้เลยอะไรที่ออกนอกประเทศไปแล้วแม่ไม่สามารถ follow up ได้เอ็ดก็เข้าใจเขานะแต่เขาก็แบบเหมือนอารมณ์แบบแม่ไม่ให้ไปคือไม่ให้ฟังเหตุผลเลยว่าปกตินะเรียนพิเศษเรียนอะไรอย่างเงี้ยขอเงินคือเขา go ahead คือหาเงินมาจ่ายให้เราหมดตอนนั้นนะเรียนเยอะมากเรียนพิเศษเรียนฟิสิกส์เรียนทั้งที่เอ็นสายศิลป์นะเว้ยแต่แบบเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะหีแต่เรียนทุกอย่างอะไรเงี้ยนางจ่ายให้หมดเป็นแสนอะไรเงี้ย แต่พอถึงตอน Work and Travel เนี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาไว้ใจเอ็ดนะแต่เขาไม่ไว้ใจ environment ข้างนอกและอยู่ดีวันนั้นน่ะเอ็ดกำลังก็ตื่นมาประมาณตี 5 6 โมงอะไรเงี้ยกำลังจะเตรียมตัวไปมหาลัยเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าบ้านฝั่งธนน่ะอยู่เกือบถึงพระราม2อ่ะแล้วนั่งรถ4ต่อไปมอเกษตรเนาะ 3-4 ต่อจะไม่ได้คือมัน difficult life มากตอนนั้นอะไรเงี้ย ก็ตื่นมาแต่เช้าตรู่เออแม่ก็โทรมาแล้วก็บอกว่า เออเพราะว่าเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายของการจ่ายตังค์เข้าร่วมโครงการวันนั้นนะแม่ก็โทรมาตอนเช้าแล้วแม่ก็บอกว่า เออถ้าลูกอยากไปจริงๆ ลูกก็เดินมา เพราะเอสอาจจะอยู่บ้านอากงเพราะอากงเสียเขาทิ้งไว้บ้านไว้ให้เอสใช่ไหมครับเอสอยู่บ้านอากงเพราะเอสแบบบ้านเอสไม่ได้ใหญ่มากไงแล้วบ้านแม่กับพ่อแล้วก็น้องก็อยู่อีกบ้านหนึ่งพี่อยู่กันสี่คนเอสอยู่คนเดียวเป็นลูกชายใช่ไหมก็อยู่บ้านอากงอะไรเงี้ยแม่เขาบอกว่าเออถ้ายุกอยากไปจริงๆนะ แม่มั่นใจในตัวลูก เดินมาเอาเงิน เอสยังจำ moment นะมันเป็นหน้าแบบ มันเป็นหน้าหนาวเมืองไทยเนาะตื่นมาแล้วแม่โทรมา เรารู้เลยว่าแบบ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอ่ะมันมีอยู่จริง แล้วเราแบบวันนั้นอะเราพูดกับตัวเองว่า วันไหนที่เราทำงานมีเงินนะ เราจะแบบเออดูแลเขาให้ดีอะไรเงี้ย คือแบบเออเอสแบบคือแม่แบบน่ารักมากอะไรเงี้ย เอสก็คือตอนที่เขาโทรมาเอสร้องไห้หนักมากเลยนะ เพราะเอสรู้สึกว่าเขาแบบเขาแคร์ความรู้สึกเรามากอะไรเงี้ย แต่อีกใจหนึ่งเขาก็เป็นห่วงไงกลัวว่าเราจะแบบ พูดเรื่องแม่พูดเรื่องที่บ้านเราจะ sensitive นิดนึง คือเขาก็อีกใจหนึ่งเขาก็เป็นห่วง แต่อีกใจหนึ่งเขาก็อยากให้เราไปแหละ เอออะไรเงี้ย แต่เขาก็ตัดสินใจเขาก็เออ ไปเหอะเอสก็บอกว่าเอสสัญญาว่าเอสจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์มาคืนแม่นะครับพอไปก็ต้องดูเรื่องนะสถานที่จะไปว่าจะไปยังไง คือตอนนั้นน่ะภาษาอังกฤษเอ็ดก็ค่อนข้างง่อยนะ พี่เขาก็บอกว่าเออภาษา you มันเป็นระดับ intermediate ซึ่ง intermediate มึงจะมั่นหน้ามั่นโหนกไปทำงานเสิร์ฟ ซึ่งงานเสิร์ฟมันจะเป็นอะไรที่เงินดีมากตอนไปอเมริกาใช่ปะแต่เอ็ดคือ how are you? I'm fine, thank you, and you? Thank you, sit down, teacher อะไรเงี้ย คือมึงแค่นั้นอะเข้าใจ จริง ๆ เราพูดได้เยอะแหละ แต่เราไม่เคยพูด เข้าใจปะคือเราจริง ๆ มันพูดได้แหละ เพราะคนไทยมันเรียนมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้มั่นหน้าขนาดนั้นเราก็เอองั้นไปทำเพื่อนก็บอกนี่มึงทำเวนดี้รัฐดี้รัฐดัตโดเวอร์เดลาแวร์ที่โดเวอร์แม่งแบบดีนะ มันเป็นแบบ capital state of Delaware ก็เหมือนเป็นเมืองหลวงของรัฐเดลาแวร์เอ็ดก็อีดอกดู Google ตอนนั้นสมัยนั้น Google ยังเป็นแบบยังเป็นโมเด็มอยู่อะที่บ้าน <laughs> เข้าใจว่าเป็นแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจ่ายเงินเป็นบัตรแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรวะต้องไปซื้อบัตรแบบ100กว่าบาทมาเล่นได้เดือนหนึ่งกี่ชั่วโมงสมัยนั้นนะเนาะก็ดูอ๋อโอเค Google ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดประมาณนี้เนาะอยู่ไม่ไกลจากนิวยอร์ก2ชั่วโมงคิดแค่นั้นที่ถ้าจินตนาการของเพื่อนๆมันก็คล้ายๆแมคโดนัลล์แต่ว่าวาไรตี้ของอาหาร มันก็จะมากกว่าแมคโดนัลล์นิดนึงเนาะมันก็จะมีทั้งไก่ทอดมีนักเก็ตมีแฮมเบอร์เกอร์มีสลัด มีchili con carne มีคุกกี้หีแตะอะไรเงี้ยเยอะมากนะ ใน job description ว่าโอเคทำงาน full time นะ 40 ชั่วโมงต่อ week ได้ชั่วโมงละ 7.5 US ดอลลาร์เราก็คำนวณไปโอเค ถ้าเราทำเนี่ย3เดือนเนี่ยมันเราได้กำไรแน่นอนเนาะและพี่เขาบอกเอออาจจะไปต้องไปเดินหา second job อะไรอย่างงี้นะ ถ้าอยากได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ อยากจะบอกน้องๆไว้ว่าจุดประสงค์ของการไป Work and Travel โปรแกรมอะ Work and Travel ไม่ใช่ work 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 มันจะมีคนที่แบบไปทำงานอย่างเดียว work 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 อะมึงจะไม่ได้อะไรจากโครงการนี้เลยเว้ย ฟังพี่นะเว้ย you มีเวลาแค่ 3 เดือน ชีวิต you อ่ะมันสั้นมากเว้ย คือแบบว่ามันมีโลกเนี้ยมันมีอะไรที่ให้ you อ่ะเห็นมาก ไม่ใช่บางคนเขาให้ทำนะ3 job แม่งทำ7วันทำเสร็จเก็บเงิน 200,000 300,000กลับบ้าน แล้วมึงได้อะไรอ่ะ เงินแบบ2-3แสนไม่ได้เยอะนะจ๊ะ แบบแป๊บเดียวมันก็แบบไปอ่ะ เออ แต่ว่าประสบการณ์อ่ะมันจะอยู่ในเนี้ย forever ตลอดไปแล้ว you จะไม่มีวันลืม จริง ๆ คือมันเป็น work and travel you work เสร็จ you ต้อง travel ด้วย หรือไม่ก็ in between you work แล้ว you ก็ travel ซึ่งคือครั้งแรกที่เอ็ดไปนะ เอ็ดไม่เคยเดิน เป็นครั้งแรกที่เอ็ดได้เดินทางออกนอกประเทศโดยเครื่องบิน ใช่ไม่เคยไปประเทศอะไรก็ไม่เคยไปเลย เพราะอย่างที่บอกนะบ้านไม่ได้มีเงินเยอะอะไรขนาดนั้น ก็โอเคดูตั๋วแต่ตอนนั้นคือให้ agent จัดการให้หมดเลยเว้ยพี่เขาก็โอเคนะ คือเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบินค่าอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มาชาร์จเพิ่มอ่ะคือเราจะไปหาซื้อเองของเราได้ แต่คือเราไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยเราก็ให้ทางนั้นจัดการ ซึ่ง ตั๋ว fare ที่ได้คือเราไม่มีความรู้อะไรเลยเว้ยตอนนั้นอ่ะเด็กสมัยนี้อาจจะฉลาดกว่าเราสมัยนั้นเนาะเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นแบบเวลา you จะจองตั๋ว you ต้องโทรไปหา agent อะแต่เดี๋ยวนี้แม่งมีทั้ง Skyscanner มีทั้ง Swoodoo มีทั้ง Expedia มึงหาของมึงเองเลยจบอะไรเงี้ยเปลี่ยนตั๋วอะไรก็เปลี่ยนของมึงเองได้จองจากสายการบินโดยตรงก็ได้คือ option สมัยนี้มันเยอะมากแต่สมัยก่อนคือแบบ agent only อะไรเงี้ยเราก็จ่ายแบบ full fare full fare โคตร flexible ไปอ่ะคือจำได้เลยว่าตั๋วไปเดลาแวร์ไปกลับนะครับตั๋ว 3 เดือน 40,000 กว่าบาท ซึ่งเอ็ดคิดว่าสมัยนั้นนะถือว่าแพงมาก ถ้าหาเองน่าจะได้ถูกกว่า โชคดีที่ครั้งแรกที่ไปก็ อย่ามั่นหน้ามากละกันน้องๆ แบบว่าครั้งแรกที่ไปที่ไม่มีประสบการณ์อาจจะหานายจ้างที่เขา provide เรื่อง housing ให้ไม่ต้องไปเดินหาเองอะไรเงี้ย เอ็ดก็ไปแบบนั้นเลย คือไปแบบโง่ๆเลยไป ก็มันเปลี่ยนแบบตั๋วเครื่องบินเหี้ยมาก มันจะแบบตอนนั้นนั่งอีวาแอร์นะครับ ก็กรุงเทพไทเป ไทเปพิตเบิร์ก พิตเบิร์ก DC หีแต่เลยอะประมาณ 3-4 รอบอะพอไปถึงก็โชคดีที่นายจ้างเขามารับแต่กลุ่มที่ไปมันจะมีประมาณ 10 กว่าคนเองอะไรเงี้ย แต่พอไปถึงมันก็ให้อยู่บ้านเป็นบ้านหนึ่งนะ จะมีห้องประมาณ 4 ห้องอะ นายจ้างที่ไปครั้งแรกเป็นนายจ้างไม่ค่อยดีเหี้ยมาก คือเหมือนจริง ๆ แล้วอะ position ที่เขารับได้จริงๆอะมีแค่ประมาณ 15 คน แต่เขาอะรับไปทั้งหมด 30 คน เพราะว่าเขาได้ค่า fee จากที่เราจ่ายไปไง ค่า fee ไม่รู้มันเท่าไหร่ค่าธรรมเนียมอะแล้วก็คือปกติอะมันจะได้ 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ใช่ไหมแต่สมัยตอนนั้นที่เอ็ดไปเอ็ดได้ประมาณ 20 กว่า ซึ่งเอ็ด fight เรื่องชั่วโมงมากเนะอะครึ่งหนึ่งของเด็กอะเป็นบ้านที่แบบรวยคือไปแบบมึงไม่ต้องทำทำอาทิตย์ละวันกูก็ไม่แคร์อะไรเงี้ยมันจะมีคนแบบนี้ แต่เราซึ่ง เรามี high expectation มากว่าต้องอย่างน้อยอะไม่ได้กำไรคือเราไม่แคร์เราไม่ได้หวังเงินเพิ่มเลย แต่เราหวังเงินมาคืนที่บ้านแค่นั้นเองแล้วก็พยายามแบบติดต่อกับเมืองไทยว่าพี่ช่วยอะไรได้มั่งเนี่ยเขาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือจริง ๆ แล้วอะคืออันนั้นมันดวงจริง ๆ คือที่พี่ที่ agent เขาก็ช่วยสุดๆนะ ก็คุยกับนายแต่นายจ้างมันเหี้ยจริง คือมันก็ไม่มันก็ Promise แต่ว่า never do อะแต่ว่าในเรื่องของ court เรื่องของ legal action จะไปฟ้องอะไรเงี้ย คือเรา no go อะไรเงี้ย แล้วเอ็ดก็พยายามแบบเหมือนเดินหา second job แต่มันเป็นเมืองที่แบบเหมือนประมาณแบบ เอ็ดเรียนภูมิศาสตร์ไงเคยไปเที่ยวแบบบุรีรัมย์อะไรประมาณนั้นอะแต่เป็นบุรีรัมย์ที่ติดแอร์คือบ้านนอกมากแบบ ไม่มีอะไรเลยอะคือแบบเดินออกมาจะมีควายมีอะไรเงี้ย location ของร้านที่เอ็ดทำมันอยู่บนไฮเวย์หลักของเมืองนะครับ ซึ่งมันบ้านนอกมากแล้วมันก็หนาวมากแล้วคือเอ็ดแบบทำไงดีวะแต่โชคดีบุญบาปบุญบาปมากคือแบบขอขอบคุณนะครับ บ้านคุณนะเปียกับนานิดคือ เป็นร้านอาหารไทยที่สามารถเดินไปจากบ้านได้ประมาณ 2 นาทีน้าดูแลพวกเราดีมากน้าเนี่ยเพิ่งเสียไปปีที่แล้วเอ็ดอยากเจอคุณน้าอีกทีหนึ่งไม่มีโอกาสได้เจอ เพราะว่าโควิดนะไม่ได้ไปบ้านครอบครัวนะคือ ดูแลพวกเรานักเรียนไทยทุกคนดีมาก ใครแบบหิวหรืออะไรเงี้ย จะไปกินข้าวนะแบบดูแลเรื่องกินเรื่องอยู่อะไรเงี้ย เรื่องบัตรโทรศัพท์สมัยนั้นคือไม่มีนะจ๊ะ Smart phone ไม่มี WhatsApp อีดอกโทรศัพท์ก็น่าจะเป็นจอสีรุ่นแรก ๆ ว่าสมัยนั้นตอนเอ็ดไปอ่ะจำได้เลยว่าเวลาจะโทรศัพท์ก็คือต้องเดินออกไปประมาณ 10 นาทีอ่ะไปที่ตู้โทรสมัยก่อนยังมีตู้โทรศัพท์อีดอก แล้วก็เป็นการ์ดขูดอะ scratch card เงี้ยซื้อประมาณ 5 เหรียญจะโทรได้เป็นร้อยชั่วโมงเลย แล้วก็โทรแล้วก็ออกไปหนาวๆ ซึ่งเพราะว่าเวลามันต่างกัน 12 ชั่วโมงนะ เราก็ต้องเดินออกไปโทรศัพท์หนาวๆได้ฝึกภาษาจริง ๆ เพราะว่า เหมือนไปตอนนั้นก็คือมันเป็นรัฐที่ค่อนข้างกันดารและคนก็เหมือนเป็นบ้านนอกบ้านเราอะ่ะ คนก็จะมีความ nice คือเป็นเพื่อนจริง ๆ น่ารัก แล้วก็แบบคุยกันแบบได้เรียนภาษาเยอะ แต่ว่าเรื่องของเงินอะเรื่องของเม็ดเงินอะไม่ค่อยได้ แต่ได้เรื่องสังคมอเมริกัน ได้เรื่องการใช้ชีวิต เที่ยวก็ได้เที่ยวเยอะเหมือนกัน เอ็ดก็ได้เห็น DC ได้เห็นเมืองโดเวอร์เดลาแวร์ไปเมืองอื่นไปเมืองอะไรเงี้ย แล้วก็โดเวอร์นี่เป็นรัฐที่ เป็น1ใน 5 รัฐของอเมริกาที่เราไม่ต้องเสียค่าภาษีนะครับ เวลาสั่งอะไรออนไลน์มาที่บ้าน แต่ข้อเสียคือตอนนั้นน่ะคือมันมีห้างอยู่ห้างเดียว <laughs> ในเมือง แล้วก็มีโรงหนังโรงหนังเดียว และห้างก็เล็กมาก ห้างนี่เท่ากับบิ๊กซีอ่ะเออ แต่ว่าคือมีห้างเดียวในเมือง แล้วก็ซื้ออะไรไม่ได้เลย ที่จะซื้อรู้สึกในห้างมี Victoria's Secret มั้งสมัยนั้นนะฮิตมาก แล้วก็มี Bath and Body Works แค่นั้นนะแล้วก็นอกนั้นคือไม่มีอะไร Entertainment ของเราก็คือตอนสมัยตอนนั้นไปคืออเมริกามันต้องอายุ21มันถึงกินเหล้าได้ก็ให้เพื่อนซื้อเพื่อนที่อายุ 20 กว่าเนี่ยซื้อเหล้าแล้วก็มาปาร์ตี้ ส่วนมากจะเป็นไทย student party ที่บ้าน แล้วก็ ของก็ซื้อกินสมัยนั้นเราไม่ค่อยได้เสียตังค์เอสอ่ะมันไปอเมริกามันจะได้luggage 2ใบ32กิโลใช่ไหมเราก็ขนพวก ingredient เรื่องอาหารเนี้ยขนไปคือแทบไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไม่ได้เข้าร้านเอเชีย เพราะว่าคิดว่าเมืองนั้นไม่มีร้านเอเชียชัวร์ๆสมัยนั้นก็น้ำปงน้ำปลาน้ำมันหอยน้ำพงน้ำพริกคือเตรียมไปหมดเลย คือกินอยู่ได้แล้วก็ อาหารเนื้อสัตว์สิ่งที่ซื้อส่วนมากก็ซื้อผักอะไรเงี้ยแต่เนื้อสัตว์ก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง ก็แบบเด็กนักเรียนไทยอ่ะสมัยนั้นเหี้ยมากคือแบบว่า จิกพวกไก่พวกอะไรพวกนี้จากร้านแบบบางทีนะปลาที่ร้านน่ะเบอร์เกอร์ปลาที่ทำเบอร์เกอร์หมดสต็อกเลยอ่ะเพราะว่าแม่งขโมยกลับบ้านก็ไม่รู้ขโมยทำเหี้ยอะไรคือแบบมันเยอะมากคุกกี้คือเอาจากร้านเพราะว่าเหมือนแต่เอ็ดเข้าใจสมัยนั้นนะว่า เหมือนนายจ้างเขา treat เราไม่ดีเขาให้ชั่วโมงเราน้อยมากเราก็เลยแบบเหมือน take whatever we can อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ควรทำนะก็เรื่อง second job อ่ะก็พยายามเดินหาแต่ว่า หาไม่ได้จริงๆเพราะเมืองมันร้างมากมึงไม่มีใครแบบเปิดงานเรื่องโอกาสทำงานนอนมากเพราะว่าเราไปในช่วงของหน้าหนาวด้วยถ้าว่าไปในช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ยเอ็ดคิดว่า job opportunity มันจะมากกว่าคือตอนเอ็ดกำลังจะกลับอะคือเป็นตอนที่แบบ peak season อย่างเงี้ยงานก็เริ่มเปิดทำงานเสร็จเอ็ดไปเที่ยวฟิลาเดลเฟียไปเที่ยวบอสตันไปเที่ยวนิวยอร์กซึ่งใช้เงินเยอะมากเป็นอะไรที่มันมากทริปที่เอ็ดไปเที่ยวนะครับเอ็ดก็ไปเที่ยวแบบถูกๆมากมันก็จะมี Greyhound นะครับก็คือจะเป็นรถบัสเหมือนบขส.แต่คนที่จะใช้บริการ Greyhound เนี้ยก็จะเป็นคนแบบ น่ากลัวน่ากลัวนิดนึงอ่ะเป็นคนที่แบบเพราะคนที่อเมริกาเขาจะมีรถใช้กันหรือไม่เขาก็จะบินกันคนที่ใช้พวก Greyhound พวก Amtrak อะไรเงี้ยมันแอบน่ากลัวเลยนะ <laughs> เขาบอก แล้วก็ นั่นแหละเอ็ดก็นั่งรถบัสนะครับจาก โดเวอร์ไปฟิลาเดลเฟียใช่ไหมครับรู้สึกว่า cost ถูกมากประมาณ10 15เหรียญอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอยู่ ฟิลาเดลเฟียก็สวยมากแล้วก็ จองพวกโฮสเทลอย่างเงี้ยคืนประมาณ10 US ดอลลาร์แต่แชร์ประมาณ10กว่าคนอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อไปจากฟิลาเดลเฟียไปนิวยอร์กนะครับน่าจะชั่วโมง2ชั่วโมงเนี้ยไปไชน่าทาวน์แล้วก็ซื้อตั๋วขึ้นได้เลยแล้วก็ไปนิวยอร์กไปนิวยอร์กก็ไปเอ็ดไปแชร์ห้องอยู่เป็น10คนเลยแล้วเป็นเด็กผู้ชายไอริชอะหล่อมากเอ็ดอยากจะเพื่อนเอ็ดผู้หญิงมันก็ไม่อยากนอนหอรวมเนาะมันก็ไปนอนหอผู้หญิงเอ็ดก็ไปนอนหอผู้ชายแต่ตอนเข้าไปคือมันฟินมากเพราะว่าแบบ มีผู้ชาย10กว่าคนแล้วนอนถอดเสื้อแก้ผ้าหมดเลยเราก็แบบอุ๊ยอีดอกคือถ้าเป็นสมัยนี้คือกูจับกินหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่สมัยก่อนเราก็แบบอายเราก็เป็นเด็กเนาะสมัยนั้นก็ซิงแต่แบบประสบการณ์มันดีมากแล้วเขาปาร์ตี้กันในห้องคือแบบ เอ็ดกลับมาตอนกลางคืนวันหนึ่งนะมันโยนพวกกระเป๋าเอ็ดอะเข้าไปในห้องแบบ ห้องน้ำอะแล้วเปียกหมดเลยแล้วมันก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปกินเหล้ากลับมาเขาบอก you ต้องไปเอาเรื่องนะต้องไปฟ้องเอ็ดบอกโอ้ยกูจะเดินทางพรุ่งนี้แล้วใครจะมาสนใจกูอะไรเงี้ยเอ็ดก็แบบเหมือนเอาของมา repack อะไรเงี้ยแล้วไอ้คนที่เมามันก็นอนแบบนอน แหกแข้งแหกขาโชว์จูอะไรของมันอะแล้วมันก็บอกอ่ะให้ของขวัญเป็นแว่นตา Hugo Boss แล้วที่มันทำของเอ็ดเสียหายแล้วบอกไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่เห็นเอ้ยเห็นแว่นเอ็ดก็ ก็เอามาเนาะแล้วนิวยอร์กเนี่ยครั้งที่เอ็ดไปเมื่อสมัย10กว่าปีที่แล้ว2005เป็นอะไรที่ดีมากนะ cost มันไม่ได้แพงขนาดนี้เอ็ดไปอีกทีหนึ่งตอน2016เอ็ด ตอนนั้นเอ็ดพร้อมแล้วนะเรื่องเงินเรื่องอะไรเที่ยวหรูอยู่สบายแล้วแต่เอ็ดชอบตอนที่เอ็ดไป ตอนที่เอ็ดไม่มีเงินมากกว่ามันแบบ challenge คือกินตื่นมากินโดนัทอันละ 99 เซนต์เนาะกินกาแฟคือแบบใช้ทุกอย่าง save แต่มันคนละ feeling กันเลยอะมันโอเคกว่ามากๆเลย แล้วก็จากนิวยอร์กใช่ไหมก็อยู่หลายวันเหมือนกันนะ แล้วก็ไปบอสตันบอสตันก็นั่งรู้สึกบอสตันก็นั่ง Greyhound ไปนี่แหละ คือเราอะประหยัดเงินมากจนแบบว่ามันมีวันหนึ่งที่แบบเรานั่ง night bus อะไรเงี้ย ก็ไปนอนที่ Port Authority เนาะก็เหมือนเป็นสถานีขนส่งอะคือนอนบนพื้นเลยอะว่ามันสนุกมากเลยนะ มันเป็นอะไรที่challenge แล้วมันเป็นทริปที่ถึก แต่เรียนภูมิศาสตร์มาอยู่แล้วไงเอ็ดก็เที่ยวแบบ ลุยอยู่แล้วอะเที่ยวต่างจังหวัดที่เมืองไทย เรามีเกราะป้องกันตรงเนี้ยมาอยู่แล้ว เพราะเราค่อนข้างเที่ยวลุยเที่ยวป่าเที่ยวเขาเดินขึ้นภูกระดึงอะไรเงี้ย เราทำมาหมดแล้ว พัทลุงไปใต้ไปอะไรเงี้ย เดินขึ้นเขาลงห้วย เดินลงพนมรุ้งจากด้านหลังอะไรเงี้ย เราทำมาหมดแล้ว ซึ่งไอ การเดินทางในอเมริกาเนี่ย มันมีเรื่อง language barrier กับเรื่องวัฒนธรรมเองที่เป็นอุปสรรค แต่เรื่องความลำบากเอ็ดไม่กลัว ซึ่งเอ็ดอะไปกับเพื่อนอีกสองคนใช่ไหมมีหนุ่มหนุ่มบริหารคนหนึ่งเขาจะแบบคุณหนูคุณหนูนิดนึงนางก็เดินเยอะไม่ได้นางก็บ่นเอ็ดบอกอีเหี้ยทำไมมึงเดินช้าเราก็สมัยนั้นเราก็ไม่ค่อยน่ารักเนาะเราก็ยังแบบเป็นเด็กงานเราก็ว่าเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ดีเราก็ถ้าเพื่อนดูอยู่ก็ขอโทษด้วยนะที่กูปากหมาไป ใครก็แล้วแต่เนาะเพื่อนที่แบบเราสมัยนั้นเราอาจจะเป็นเด็กเรื่องของวุฒิภาวะ เราอาจจะแบบ ไม่ได้นิ่งเหมือนสมัยนี้นะ ก็ขอโทษเบนซ์ขอโทษโม ขอโทษใครทุกคนเลยที่เอ็ดเคย ปากหมาใส่พูดจาไม่ดีใส่เอ็ดไม่ได้ ตั้งใจนะครับ ขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยถ้ามีใครชมอยู่อะไรเงี้ยเนาะก็รักทุกคนและคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งที่ 2 ที่ไปนะครับ challenge มาก ไปลาสเวกัสมี job 3 job เงินเป็นกอบเป็นกำทำงานคาสิโน มีแขกมาจีบแซ่บมาก มี ไปเที่ยว gay party ก็เป็นดาวของบาร์เกหาบ้านเอง เข้าไปอยู่บ้านโดยไม่มีน้ำมีไฟ ซื้อตั๋วเครื่องบินเอง ไปเวียฟิลิปปินส์1วันคนเดียวสนุกมาก ใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวมาฟัง episode 2ว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ bye
ใครชอบวิดีโออย่าลืมกด subscribe นะคะ ใครไม่กดระวังโสดตลอดชีวิตนะคะ